สวัสดีครับพบกับผมนะครับเบย์บอยนะครับจากช่องแมงกะบี้ฟิล์มนะครับ ทักทาย FC ทุกๆท่านนะครับในเช้าของวันนี้เป็นวันที่ 11 สิงหาคมนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูตารางงานของน้องต้นข้าวสุปรียาในวันนี้กันนะครับ เอาละครับตอนนี้เราก็เปิดมาที่หน้าเพจต้นข้าวสุปรียากันแล้วนะทุกคนนะครับ อัปเดตคิวงานแสดงวันที่ 11 เดือนสิงหาคม พ.ศ. 2568 ช่วงเย็น รับเชิญพบปะเจ้าภาพที่สมาคมตรงหัว ห่วย ก้วง ถ้าผมอ่านชื่อผิดขออภัยนะครับมันเป็นภาษาจีนเนาะ อำเภอเมืองจังหวัดสุพรรณบุรีเอาง่ายๆก็คือศาลเจ้านั่นแหละ เห็นเขาบอกว่าศาลเจ้าตรงเนี้ยอยู่ใกล้กับหอคอยบรรหาร นะครับอยู่ใกล้กับหอคอยบรรหารนะแต่ น่าจะเป็นงานปิดนะครับเพราะเขาไม่ได้บอก น้องมาร้องเพลงที่งานแรกที่ศาลเจ้าเป็นงานปิด นี่คืองานที่1นะครับ ส่วนงานที่2นะครับเวลา 20 นาฬิกานะครับ 2 ทุ่มนะครับ ที่ วัดวังสำเภาล่ม อำเภอเดิมนางบวช จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับซึ่งผมจับ GPS ไปแล้วนะครับ120 กว่ากิโลนะครับค่อนข้างไกลครับ ขี่มอไซค์ก็2ชั่วโมงกว่าเกือบ3ชั่วโมงแหละถ้าเลทแล้ว นะครับมา งานที่3นะฮะงานที่3เวลา 22:30 น. 4 ทุ่มครึ่ง งานปิดทองไหว้พระพุทธโคดมทิ้งทาน วัดไผ่โลงวัวอำเภอสองพี่น้องจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับอันนี้งานใหญ่ครับ ต้องบอกว่า วัดไผ่โลงวัวเนี่ยเป็นงานใหญ่ครับผมนะครับ โอ้โหน้องมี3งานนะทุกคนนะครับ จริงๆอ่ะที่เราพอรู้ตารางงานน้องอ่ะมันก็จะมี2งานใช่ไหมที่ศาลเจ้าแล้วก็ ที่วัดไผ่โลงวัวนะครับแต่ ที่วัดวังสำเภาล่มเนี่ยเราไม่เคยเห็นมาก่อน นะครับ FC ยังไม่รู้เลย นะครับผมก็ไม่รู้เช่นเดียวกันนะครับ นะ น้องบอกว่าเดิมบางอีกครั้งและสองพี่น้องครั้งแรก อ๋อสองพี่น้องเพิ่งจะออกงานครั้งแรกแต่ว่าเดิมบาง ไปครั้งที่2แล้วเนาะนะครับ มาเป็นกำลังใจให้หนูกันเยอะๆนะคะแล้วพบกันนะคะพ่อพ่อแม่แม่ FC ที่รักของหนู นี่นะครับน้องต้นข้าวนะครับผม นี่ให้ดูรูปปึ้ง นี่ครับทุกคนเห็นไหม นี่นะครับ น้องต้นข้าวนะครับผม ก็เมื่อคืนนะก็ต้องบอกว่าโอ้โหแหบเสน่ห์เหลือเกินนะ คือน้องต้นข้าวอ่ะยังไม่หายดีนะแต่ก็สภาพแบบร่างกายหรือ ที่ผมประเมินน่าจะประมาณสัก 70-80% นะครับ เพราะว่ามันยังไม่ถึง100หรอกนะครับเพราะว่าอาการน้องยังมีการเสียงแหบอยู่ นะครับถ้าร้องเสียงสูงมากอาจจะไม่ถึง เพราะฉะนั้นเหมือนเมื่อคืนเนี่ยน้องร้องคีย์กลางๆนะครับไม่สูงมากเพื่อ รักษาระดับเสียง นะครับให้ร้อง แบบไม่มีล่มนะนะครับเมื่อคืนก็โอเคนะครับ แต่เมื่อคืนต้องบอกว่าคนเยอะมากๆทุกคน คนเยอะมากเลยนะครับ นี่ อันนี้เรามาดูโพสต์ย้อนหลังกันนะครับ หนูขอขอบคุณเจ้าภาพขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่ชาวเมืองกาญบ้านเกิดหนู ขอบคุณพ่อพ่อแม่แม่จังหวัดใกล้ไกลที่เดินทางมาเป็นกำลังใจให้หนู สนับสนุนหนูหน้าเวที องค์การบริหารส่วนจังหวัดกาญจนบุรีกันอย่างหนาแน่น มากๆน้ำเสียงหนูอาจจะยังไม่เต็มร้อย แต่พอหนูออกมาเห็นพ่อพ่อแม่แม่หน้าเวทีแล้วเชื่อว่า พรุ่งนี้หายสนิทเลยค่ะ คำว่าพรุ่งนี้น้องโพสต์เมื่อคืนก็คือวันนี้ น้องบอกว่าวันนี้แหละ วันที่น้องมาวัดไผ่ลงวนเนี่ยน้องจะแบบหาย 100% จริงหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปฟังนะครับ ขอบคุณไปยัง FC แฟนเพลงทั่วประเทศและหลายๆประเทศที่คอยติดตาม support หนูอยู่ทางแพลตฟอร์มต่างๆด้วยนะคะต้นข้าวสุปรียาโอ้โห นะครับ มานะครับเดี๋ยวจะให้ดูรูปน้องนะครับเมื่อคืนนะครับ ทุกคนครับนี่นะครับรูปน้องนะครับต้นข้าวนะครับ ใส่ปีกนะครับของบ้านเซฟโซนนะครับบ้านเซฟโซนนี่คือหลังบ้านของน้องนะครับ นี่นะครับน่ารักมากๆเลยน้องต้นข้าวนะทุกคนนะ โห ดูคนดูดิ มันเป็นใหญ่มากเลยนะทุกคนนะครับ ที่ผมไปถ่าย FC ดูมันใหญ่มากๆเลยนะครับ เนี่ย สุดยอดแล้วนะครับ ไอ้ตรงที่ว่างๆเนี่ย ไอ้ตอนแรกอ่ะมันยังว่างอยู่แต่น้องบอกว่าให้เอาราวเหล็กกั้นออก แล้วให้เขาขยับมาโอ้โหมาเต็มเลยนะครับ นี่ครับจากทาง ทีมงานเนาะเขาก็ได้เห็นว่าโอ้นี่ไงตรงจุดกึ่งกลางนะฮะ ดีครับเป็นเวทีมาตรฐานนะครับ นี่นะครับ บรรยากาศผู้ชม และก็น้องต้นข้าวนะครับน้องต้นข้าวนะทุกคน นี่นะครับ นี่ครับโหมันแบบสุดๆไปเลยนะ คนนี้เยอะมากๆนะคนเมื่อคืนนะต้องบอกเลยผู้ชมทางบ้านถ้าไม่เห็นผมอยู่ในงานผมจะบอกได้นะครับ อันนี้น่าจะอยู่ประมาณช่วงกลางๆข้างในเลยนะ ครับ อ๋อนะครับต้องบอกว่าเปิดตัวคืนแรกก็คือเมื่อคืนนะหลังจากที่น้องป่วยหนักเลย นะครับที่กรุงเทพอะนะ วันที่ขึ้นร้องเวทีที่โลตัสนะโอ้โหเสียงน้องไม่ไหวเลยนะครับผม จนกระทั่งน้องได้พักฟื้นวันที่9แล้วก็วันที่10แล้วก็วันที่10ช่วงกลางคืนน้องมาร้องเพลงก็เหมือนน้องได้พักประมาณ2วันอะแต่กลางคืนก็คือมันก็เริ่มงานใช่ไหมล่ะ นะครับ น่าเห็นใจเนาะทุกคนเนาะเด็กน้อยคนหนึ่งที่แบบต้องรับผิดชอบเยอะมากเลย นะครับแต่ก็โอเคครับ เรื่องราวมันก็ผ่านพ้นมาน้องก็เริ่มจะหายแล้ว นะครับก็ถือว่าตอนนี้น้อง อีกนิดนึงอีกนิดนึงน้องจะ เสียงมันจะเต็มที่แล้วทุกคน นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูคอมเมนต์กันหน่อยครับ เดี๋ยวดูคอมเมนต์เมื่อคืนก่อนนะครับเมื่อคืนที่น้องโพสต์ขอบคุณนะครับ ถึงร่างกายและเสียงไม่เต็มร้อยแต่หนูทำได้ดีที่สุดในแบบของเรา นะครับลูกสาว หายป่วยไวๆดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ น้องต้นข้าวเก่งมากจ้าขวัญใจมหาชน ขอให้ลูกต้นข้าวแข็งแรงและมีชื่อเสียงไปอีกนานเท่านานและตลอดไป ชื่นใจมากสบายใจขึ้นมาเยอะห่วงลูกสาวเห็นรอยยิ้มก็สุขใจแล้วค่ะ ดูแลตัวเองด้วยนะลูกพักผ่อนเยอะๆแม่ดูหนูอยู่นิวซีแลนด์นะลูกโอ้โห อยู่นิวซีแลนด์เลยเหรอครับอยู่ต่างประเทศนะ ไปดูลูกสาวคนแน่นมากๆเข้าไม่ถึงเลยแฟนเพลงเยอะ ที่มาดังใหญ่แล้วต้นข้าวขอให้มีชื่อเสียงโด่งดังมีแต่คนรักเมตตานะจ๊ะ โอ้โหยิ่งนานวันกระแสน้องต้นข้าวนี่ดังจริงๆนะครับ อยู่ท่ามะขามไม่พลาดตามเคยจ้าหัวหน้าต้นข้าว สุดเด็กมหัศจรรย์ร้องเองชงเองกินเองครบในคนเดียวเก่งสุดๆไปเลยใช่ น้องเป็นทั้งนักร้องพิธีกรนะครับแล้วก็เป็นแบบ ถ้าจะบอกว่าเป็นตลกก็ได้นะ <laughs> น้องตั้งคณะตลกได้เลยนะเนี่ยนะครับสร้างความบันเทิงให้กับพ่อๆแม่ๆนะครับผม วันนี้ลูกสาวร้องเพลงเพราะมากๆทุกเพลงเลย เสียงแรกๆมีแหบนิดๆแต่ตอนหลังเสียงใสแจ๋วทุกเพลงใช่คือมันจะมีช่วงแหบอยู่แต่เรารู้ว่าเรารู้แหละว่ามันเป็นช่วงที่แบบมันน่าจะเป็นที่เนื้อเพลงด้วย ที่มันต้องทำให้แหบ นะครับมันอาจจะสูงแต่ว่าน้องพยายามร้อง drop ลงมาเพื่อให้รักษาเสียงเอาไว้ไม่ให้สูงมากนะครับประมาณนี้ เดี๋ยวนะ ชมไลฟ์สดจนจบการแสดงเก่งมากค่ะ น้ำเสียงไพเราะมากๆเวลาร้องเพลงต้องแบ่งเวลาจิบน้ำแบบวันนี้ดีแล้วค่ะ จะได้ชุ่มคอเสียงจะได้ไม่แห้ง FC พ่อแม่เป็นห่วงนะคะแล้วก็ต้องนอน รักษาพักผ่อนเยอะๆร่างกายจะได้แข็งแรงนะครับ หนูเก่งมากจ้าอดทนมุ่งมั่นสู่เป้าหมายตามความฝันทุกระยะทางดูแลจิต ให้แข็งแรงและเข้มแข็งรักนะลูก เยี่ยมมีเสน่ห์ไปอีกแบบมีลูกแหบมหาเสน่ห์นิดๆนะลูกพรุ่งนี้ขอให้หาย 100% นะลูกพระคุ้มครองนะครับผม คนแน่นมากลูกสาวเอ้ยมาดูไกล จากท่าล้อใช่ไหม ท่าล้อหรือท่าล้อนี่แหละท่าล้อนะ แม่ส้มดูในไลฟ์สดไม่พอมาตัดคลิปหนูต่อวันนี้เป็นอีกวันที่หนูให้ความสุขพ่อพ่อแม่แม่ นะลูกต้นข้าว แข็งแรงแข็งแรงส่งกำลังใจให้หนูฟังหนูทุกวันจนแม่ร้องได้หลายเพลงแล้วนะครับผม สุดยอดแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคอมเมนต์ของวันนี้ล่าสุดที่น้องโพสต์ตารางงาน เมื่อคืนหนูเสียงแหบมหาเสน่ห์มากเลยลูก แหบพี่เป้าวันนี้สดใส ใช่ไหม พุ่มพวง ประมาณนี้นะ สุดยอดครับดูแลรักษาสุขภาพด้วย ส่งใจไปฟังเสียง เพลงนะลูกนะครับ นางฟ้าตัวน้อยจะโบยบินในโลกแห่งเสียงเพลงพอติดปีกปุ๊บน้องต้องข้าวจะบินแล้วจะบินแล้วน้องบอกน้องติดปีกน้องจะบินแล้วนะครับ <laughs> ประมาณนี้เนาะทุกคน สนุกจริงๆนะครับ เจ้าแก้มป่องน้องต้นข้าวสุปิยาเยี่ยมมากน้องเองดูแลสุขภาพด้วยนะ ถ้าน้องหายแล้วและมั่นใจก็ลุยครับสู้ๆครับคนเก่งต้นข้าวสุปิยา นี่แหละครับเพื่อเป็นข้อความที่ จากพ่อพ่อแม่แม่ที่ผมได้อ่านให้ FC ได้รับฟังบ้างอาจจะไม่ได้อ่านครบทุกอันนะเพราะว่าผมก็ต้องกำหนดเวลานะครับ รอชมไลฟ์สดนะคะขอให้หนูแข็งแรงพ่อพ่อแม่ยายายย่าย่าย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 ารักและเอ็นดูหนูตลอดไป กำลังใจล้นทุกเวทีนะคะ มา อีกข้อความนึง ขอให้ลูกและทีมงานเดินทางปลอดภัยทุกที่ทุกทางทั้งไปและกลับรอชมทุกงานจ้านะครับผมโอ้โห เห็นไหมมีแต่คนรักมีแต่คนเมตตานะครับ วินาทีนี้นาทีนี้ชั่วโมงนี้ต้องน้องต้นข้าวสุปรียาเท่านั้นนะครับโอเคแมงกะบี้ก็เตรียมที่จะออกเดินทางจากกาญจนบุรีไปสุพรรณ FC ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วอย่าลืมช่วยสนับสนุนช่องแมงกะบี้ฟิล์มด้วยให้แมงกะบี้ฟิล์มได้มีพลังมีแรงต่อสู้ในการไลฟ์สดนะครับถ่ายคลิปให้ FC พ่อพ่อแม่ที่อยู่ต่างจังหวัดที่ไม่ได้มารับชมอยู่หน้าจอได้รับชมไลฟ์สดและก็คลิปวิดีโอดีๆกันนะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบคลิปก่อนนะครับพบกันใหม่นะครับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ